เสาร์อาทิตย์นี้เฝ้าหน้าจอกันไว้ให้ดีๆ ที่เคียวพี่พะโตมีการ์ตูนดังมารอมอบความสนุกให้กับน้องๆอย่างจุใจ การต่อสู้ระหว่างลูกผู้ชายเริ่มต้นขึ้นแล้วลุ้นกันได้ในเบเบดเบิร์ดศึกลูกข่างสถานฟ้าตอนแร็กนาลุกปะทะยูนิคอร์นและตอนเชื่อมไปถึงเชนชูด เอาใจน้องๆกับของพิเศษมากมายโดราเอมอนตอน
เราได้พบกับปรากฏการณ์ที่อุณหภูมิของดวงอาทิตย์ร้อนขึ้นจนผิดปกติ และทำให้ผิวหนังของมนุษย์เกิดอาการปวดแสบอดร้อน เราได้เรียกชื่อปรากฏการณ์นี้แบบไม่เป็นทางการว่าสุริยาเพลิงเกิดขึ้นในอำเภอแวงน้อยแวงใหญ่พลหนองสองห้องโนนศิลาและบ้านไผ่ข้อควรปฏิบัติหากท่านอาศัยอยู่ในอำเภอที่เราได้เอ่ยถึง หนึ่ง ปิดประตูหน้าต่างให้มิดชิดเพื่อไม่ให้แสงแดดได้เผลอโดนผิวหนังของท่าน สอง ให้กินน้ำเยอะๆเพื่อไม่ให้เกิดอาการวิงเวียนศีรษะตัวร้อนและลมแดด สาม อย่าเพิ่งกินอาหารร้อนเนื่องจากอาจจะทำให้เกิดอาการปวดหัว สี่ อย่าออกจากบ้านหากไม่จำเป็น ห้า ควรพกร่มไว้กับตัวเพื่อปรากฏการณ์นี้จะจบลง
โลกพลังงานกับก็จิ The Adventure Energy Hero จากนั้นไปดูเอลสุดมันกับยูกิโออาร์ไฟเกมการ์ดทะลวงมิติตอนนักปราชญ์นอกรีตกาลิเลอีเคปเลอร์และตอนลุยสุดแรงโลกละครชูโซ ปิดท้าย กับการไขคดีปริศนาในยอดนักสืบจิ๋วโคนันเดอะซีรีส์ปี สิบห้า ตอน ยอดนักสืบติดกับและตอนผู้ชายที่ตกช้า อย่าลืมตื่นมาสนุกด้วยกันทุกวันเสาร์ แปดโมงถึงเก้าโมงครึ่งวันอาทิตย์ เจ็ดโมงครึ่งถึงเก้าโมงครึ่งในรายการช่องเก้าการ์ตูนทางช่องเก้าคอร์เอช ดีนะครับ